สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่เนื้อหา การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ นักเรียนพิจารณารูปภาพที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือ ทางรูปสีฟ้านะคะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ส่วนรูปสี ชมพูจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตนะเป็นรูปสีฟ้านี่คือสี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมด้านขนานกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนักเรียนสังเกตว่าเขาจะมีด้านตรงข้ามที่ขนานกันสองคู่นะคะ มีด้านตรงข้ามที่ขนานกันสองคู่ สังเกตที่หัวลูกศร อ่า ทีนี้นะคะ สูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนาน คือความสูงคูณความยาวของฐานนะคะ เราเรียนไปเมื่อ อ่าครั้งที่แล้วนะคะ ดังนั้นในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ สูตรการหาพื้นที่ก็ จะเช่นเดียวกันกับสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ใช้สูตรเดียวกันเลย ดังนั้นสูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ก็คือความสูง คูณกับความยาวของฐานนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะ เขียนสูตรย่อนะคะ ย่อให้มันสั้นลงนิดนึงนะคะ เวลาหาพื้นที่จะได้เขียน พื้นที่มันไม่พอนะคะ ก็จะเขียนให้สั้นลงนะคะ ดังนั้นสูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ก็คือจะไม่ง่ายเลยก็เราก็เอาความ สูงคูณความยาวของฐานหรือสูงคูณฐานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเวลาเราแสดงวิธีทำนักเรียนอาจจะเขียนย่อๆว่าสูงคูณฐาน ก็ได้นะคะ ทีนี้คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนลองมา พิจารณานะคะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสมบัติของเขาคือด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ใช่ไหมคะจำจำได้อยู่เนาะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนความยาวของด้านทั้งสี่ด้านเนี่ยค่ะเขาจะยาวเท่ากัน ดังนั้นถ้าเขากำหนดความยาวมาให้หนึ่งด้าน อย่างเช่นนี่ค่ะ ยาวสามหน่วย ด้านล่างยาวสามหน่วย แสดงว่าด้านที่เหลือก็ยาวด้านละสามหน่วยเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาพิจารณาความสูงนะคะที่โจทย์กำหนดให้ โจทย์จะกำหนดความสูงมาให้เราค่ะ อาจจะเป็นความสูงภายนอก อย่างเช่นข้อที่หนึ่งความสูงอยู่ภายนอกรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือสองหน่วย ดังนั้นการหาพื้นที่เราก็นำความสูงคูณกับความยาวของฐานนั้นได้เลยนะคะ ก็คือสองคูณกับสาม นะคะ ทีนี้จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็เท่ากับสองคูณสามได้หก หกหน่วยก็จะเป็นใช้คำว่าตารางนำหน้าเหมือนเดิมนะคะ อ่า หน่วยของในข้อหนึ่งคือหน่วยเนาะ ดังนั้น หาพื้นที่แล้วก็จะได้หกตารางหน่วยนั่นเองค่ะ แต่ว่าเวลานักเรียนแสดงวิธีทำในแบบฝึกหัดจะต้องเขียนสูตรให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปไปดูข้อสองค่ะ ข้อสองก็ไม่ยากนะคะ ข้อสองเขากำหนดความสูงมาให้ค่ะ คือสูงภายใน สูงอยู่ภายในรูปภาพสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ความสูงก็เท่ากับ สองจุดสาม เซนติเมตร ส่วนความยาวฐานเนื่องจากว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนด้านยาวเท่ากันทุกด้าน ดังนั้นฐานก็คือตัวที่เขากำหนดมาให้เลย คือ สองจุดห้า นั่นเอง ดังนั้นเวลานักเรียนหาพื้นที่นักเรียนก็จะได้ สองจุดสาม นะคะ คูณกับ สองจุดห้า สองจุดสาม คูณกับ สองจุดห้า จากนั้นเมื่อนักเรียนคูณออกมา นักเรียนคะ การคูณทศนิยมนะคะ เราเรียนมาแล้วเนาะ ถ้าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณหนึ่งตำแหน่ง คำตอบก็จะต้องได้ทศนิยมที่มีสองตำแหน่งนะคะ แต่เวลาคูณเราใช้เทคนิคง่ายๆคือ เราเอาจุดออก เราก็นำยี่สิบสามไปคูณกับยี่สิบห้าแบบนี้มันจะง่ายขึ้น อ่า ลองมาคูณพร้อมๆกันนะคะ ห้าคูณสามได้สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง ห้าคูณสองได้สิบทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด อ่า จากนั้นเราจะนำสองที่อยู่หลักสิบไปคูณนะคะ แต่ว่าอย่าลืมเติมศูนย์ก่อนเนาะ สองคูณสามได้หก สองคูณสองได้สี่ อ่า ได้แล้วเรานำมาบวกเลยค่ะ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า หนึ่งบวกหกได้เจ็ด หนึ่งบวกสี่ได้ห้า จากนั้นนักเรียนก็ได้คำตอบมาแล้ว มีตัวเลขสามตัว แต่ว่าเราอย่าลืมเติมจุดกลับเข้าไปนะ จุดมีทั้งหมดกี่ตำแหน่ง ตัวหน้ามีหนึ่งตำแหน่ง ตัวหลังมีหนึ่งตำแหน่ง รวมกันมีสองตำแหน่ง นักเรียนก็นับจากด้านหลังหลักหน่วยขึ้นมาสองตำแหน่ง แล้วใส่จุด ก็จะได้คำตอบคือ ห้าจุดเจ็ดห้า นะคะ หน่วยค่ะ หน่วยอย่าลืมใส่ด้วยนะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตร ดังนั้น หาพื้นที่ออกมาหน่วยก็จะต้องเป็นตารางเซนติเมตร เขียนย่อได้นะคะ ตารางก็ตรจุด เซนติเมตรก็สมจุดแบบนี้ค่ะ ไม่ยากนะคะ ต่อไปในข้อที่สามก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ นำความสูงนะคะ นำสูงความสูงคูณความยาวของฐาน ซึ่งความสูงคือ สี่จุดห้า เซนติเมตร ความสูงนะคะ เรามองง่ายๆค่ะ คือเส้นที่ลากลงมาแล้วตั้งฉากนะคะ เส้นนั้นคือความสูงนั่นเอง ก็คือ สี่จุดห้า แทนค่าให้ถูกนะคะ คูณกับฐาน ฐานความจริงฐานอยู่ด้านล่าง แต่เขาไม่ได้บอกตัวเลข แต่นักเรียนรู้สมบัติว่าด้านมันเท่ากันทุกด้านนะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ดังนั้นฐานก็คือ ห้า นะคะ นั่นเอง จากนั้นนักเรียนคูณออกมาค่ะ สี่จุดห้า คูณห้า เดี๋ยวคุณครูจะฝึกคูณให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนพยายามคูณด้วยตัวเองนะคะลูก คูณด้วยตัวเอง อย่าใช้เครื่องคิดเลขนะคะ หรืออย่าไปดูเฉลย เดี๋ยวเวลาสอบเราจะทำข้อสอบไม่ได้นะคะ สี่จุดห้า เวลาคุณครูคูณนะคะ คุณครูจะดึงไปแต่ตัวเลขไม่เอาจุดไปก็คือ สี่สิบห้า คูณกับห้า อ่ะ ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า ใส่ห้าลดสอง ห้าคูณสี่ได้ ยี่สิบ ทดสองเป็น ยี่สิบสอง นะคะ อ่ะ เราได้ตัวเลขมาแล้วค่ะ จากนั้นเราจะเติมจุดใส่เข้าไป อ่า นักเรียนสังเกตนะ สี่จุดห้า เป็นทศนิยมที่มีหนึ่งตำแหน่งนะคะ มีหนึ่งตำแหน่ง แล้วห้ามีทศนิยมไหมคะ ไม่มี ดังนั้นคำตอบก็จะมีทศนิยมแค่หนึ่งตำแหน่ง นักเรียนก็นับจากหลักหน่วยขึ้นมาค่ะ หนึ่งตำแหน่งแล้วใส่จุด ดังนั้นคำตอบก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า หน่วยค่ะ หน่วยก็คือตารางเมตรนั่นเองนะคะ เพราะหน่วยตรงนี้ให้มาเป็นเมตร หาพื้นที่แล้วก็จะได้ตารางเมตรนะคะ อันนี้คือการหาคร่าวๆ การคิดแบบไม่ ไม่ ไม่ได้แสดงวิธีทำนะคะ ก็ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อสุดท้าย จะสังเกตว่าข้อที่สี่เนี่ยความสูงจะอยู่ภายนอกรูปภาพขนมเปียกปูนนะคะ ความสูงคือ สามจุดสอง ค่ะ ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่ามีตัวเลขอีกจำนวนหนึ่งนะคะ คือ หนึ่งจุดหนึ่งหก หนึ่งจุดหนึ่งหก ตอนนี้ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ความยาวฐานนะคะ ไม่ใช่นะคะ หลายคนคราวที่แล้วสี่เหลี่ยมด้านขนานเอาจะเอาเลขตรงนี้มาก็คือผิด ความยาวฐานก็คือส่วนที่ลาก อ่า ลงมาแล้วตั้งฉาก ซึ่งมันก็คือฐานอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนไอ้ หนึ่งจุดหนึ่งหก เนี่ยคือ อ่า รอยต่อของฐานที่เขายื่นออกไปให้ชนกับความสูงนั่นเองนะคะ ดังนั้น อ่า ฐานคือเท่าไหร่ นักเรียนก็รู้อยู่แล้วด้านมันเท่ากันทุกด้านนะคะ ดังนั้นฐานก็ยาวเท่ากับ สามจุดสี่ เซนติเมตรค่ะ นักเรียนก็คูณเลย เอาความสูงคูณกับความยาวฐาน จากนั้นคูณออกมาคำตอบที่ได้จะต้องเป็นทศนิยมที่มีกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่งนะคะ เพราะว่า สามจุดสอง มีหนึ่งตำแหน่ง สามจุดสี่ มีหนึ่งตำแหน่ง รวมกันได้สองตำแหน่ง คำตอบจะต้องมีสองตำแหน่งนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดนักเรียนต้องแสดงวิธีทำให้เรียบร้อยนะคะ แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดแปด นะคะ แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดแปด หาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งไม่ยากนะคะ ตัวเลขไม่ใช่ทศนิยม ความสูงคือ นี่เลยค่ะ หก เมตร ความยาวฐานคือ แปด เมตรนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะไปแสดงวิธีทำให้ดูที่ข้อที่สองนะคะ เพราะในข้อที่สองเป็นทศนิยม อ่า ข้อที่สองเขากำหนดตัวเลขให้เรา สามจำนวน ลองวิเคราะห์ซิ ตัวไหนคือความสูง ความสูงอยู่ภายนอกนะคะ ความสูงคือ สามจุดสอง เซนติเมตร แล้วฐาน ฐานใช้ตัวไหนคะ ฐานคือ ความจริงแล้วฐานคือเส้นนี้ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ทีนี้ความยาวฐาน มันยาวเท่ากันทุกด้านเนาะ เขากำหนดด้านนี้มาให้สี่เซนติเมตร ดังนั้นฐานของเราก็ต้องยาวสี่เซนติเมตรด้วยค่ะ และไอ้ หนึ่งจุดเก้าสี่ คืออะไรคะ มันคือรอยต่อที่ของฐานที่ยื่นออกมาไม่ใช้นะคะ เราต้องเลือกใช้ตัวเลขให้ถูกต้อง มาดูการเขียนวิธีทำ ใครไม่ได้แสดงวิธีทำ เอาแต่ตัวเลขคูณกันมาให้คุณครูก็คุณครูก็ขอหักคะแนนออกนะคะ อ่ะทีนี้การแสดงวิธีทำค่ะบรรทัดที่หนึ่งเขียนวิธีทำให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนบรรทัดที่สองค่ะ เขียนสูตรให้เรียบร้อยค่ะ นักเรียนก็เขียนว่าพื้นที่สี่เหลี่ยม คุณครูจะใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเล็กๆแทนคำว่าสี่เหลี่ยมนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับ คุณครูเขียนสูตรย่อๆค่ะ คือสูงคูณฐาน ดังนั้นนักเรียนแทนค่าให้ถูกสูงคือตัวไหน สูงคือ สามจุดห้า นักเรียนก็เอา สามจุดห้า มาเขียนเลย ฐานคือตัวไหน ฐานคือสี่นะคะ เขียนแค่นี้ค่ะ หน่วย หน่วย อย่าลืมหน่วย หน่วยต้องเป็น หน่วยเป็นเซนติเมตร ดังนั้นเวลาเราหาพื้นที่ต้องเปลี่ยนเป็นตารางเซนติเมตร เขียนย่อๆได้เลยนะคะ ตรจุดสมจุดค่ะ จากนั้นเด็กๆไปคูณค่ะ นักเรียนนักเรียน อ่า คุณครูขอให้นักเรียนคูณด้านข้างนะคะ คูณด้านข้างหรือตรงไหนก็ได้ในแบบฝึกเพื่อนครูจะได้เห็นว่านักเรียนคูณด้วยตัวเองนะคะ คูณด้วยตัวเอง สามจุดห้า คูณสี่นะคะ เวลาคูณนักเรียนเอา ไม่ต้องเอาจุดไปก็ได้ อ่า คูณแบบวิธีลัดไม่ต้องเอาจุดไปเนาะ สามจุดห้า ก็คือ สามสิบห้า คูณกับสี่ค่ะ สี่คูณห้าได้ ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่ สามสิบสอง ทดสอง เป็น สิบสี่ นะคะ ได้ตัวเลขมาแล้วค่ะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะคะ ทีนี้เติมจุดนะคะลูก มาพิจารณาที่โจทย์เลย ตัวที่เอามาคูณกันมีทศนิยมรวมกันกี่ตำแหน่ง สามจุดห้า มีหนึ่งตำแหน่ง มีหนึ่งตำแหน่งแล้วนะ แล้วสี่มีทศนิยมไหมคะ ไม่มี ดังนั้นทศนิยมของเราคำตอบก็จะมีแค่หนึ่งตำแหน่ง นักเรียนก็นับหนึ่งตำแหน่งจากหลักหน่วย พอครบหนึ่งตำแหน่งหรือหนึ่งตัวค่ะ นักเรียนก็ใส่จุดนะคะ ดังนั้นคำตอบที่เราได้ก็คือ สิบสี่จุดศูนย์ ค่ะ สิบสี่จุดศูนย์ หรือ สิบสี่ นั่นเองนะคะ นักเรียนก็ตอบให้เรียบร้อยนะคะ ตอบว่า สิบสี่ ตารางเซนติเมตรนะคะ ตรจุดสมจุด แค่นี้ค่ะ เขียนแบบสั้นๆนะคะ ต่อไปในข้อที่สามนะคะ ข้อสามก็ไม่ยากค่ะ ความสูงให้มาแล้วนะคะ ส่วนฐานก็ความยาวฐานยาวเท่ากันทุกด้านเนาะ ดังนั้นฐานก็เท่ากับ สองจุดเจ็ดห้า นั่นเองนะคะ ทำใน ทำตามตัวอย่างข้อสองได้เลยนะคะ อีกหน้าหนึ่งนะคะ อีกหน้าหนึ่งจะอยู่หน้า แปดสิบสาม นะคะ เป็นแบบฝึกหัดเดียวกันค่ะ มีหกข้อนะคะ ข้อสี่ ห้า หก เดี๋ยวคุณครูทำข้อห้าให้ดูนะคะ ข้อสี่ไม่ยากนะคะ ให้ ให้ความสูงมาแล้วนะคะ ให้ฐานมาแล้วด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ สูงคือตัวไหนคะ สูงคือนี่เลยค่ะ ห้าจุดศูนย์สอง ฐานคือตัวไหนคะ ฐานคือเส้นที่ลากลงมาแล้วตั้งฉากนะคะ แต่ในที่นี้คือด้านยาวเท่ากันทุกด้านเนาะ ดังนั้นฐานก็เราสามารถเอาตัวเลขด้านบนมาเขียนได้เลยค่ะ ยาวเท่ากันก็คือ ห้าจุดสี่ นะคะ ทีนี้นักเรียนแทนค่าให้ถูก อ่า สูงคือ ห้าจุดศูนย์สอง นะคะ ฐานคือ ห้าจุดสี่ พื้น อ่า หน่วยค่ะ หน่วยเป็นเมตร ดังนั้นหาพื้นที่แล้วหน่วยก็จะเป็นตารางเมตรนะคะ จากนั้นเด็กๆคูณด้านข้างนะคะ ด้านข้างรูปภาพให้ครูเห็นด้วยว่าเราคิดเองเนาะ ห้าจุดศูนย์สอง ดึงมาเลยค่ะ คือ ห้าศูนย์สอง คูณกับ ห้าจุดสี่ ก็คือ ห้าสิบสี่ คูณแบบนี้นะลูก แล้วเรียนก็คูณเลยค่ะ สี่คูณสองได้ แปด สี่คูณศูนย์ได้ ศูนย์ สี่คูณห้าได้ ยี่สิบ นะคะ จากนั้นเอา ห้า ไปคูณนะคะ เติม ศูนย์ หนึ่ง ตัวก่อน ศูนย์กันลืม แล้วเอา ห้าคูณสอง เลย ห้าคูณสอง ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ห้าคูณศูนย์ ได้ ศูนย์ ทด หนึ่ง เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด หนึ่ง ห้าคูณห้า ได้ ยี่สิบห้า ทด หนึ่ง เป็น ยี่สิบหก อ่ะ จากนั้นเด็กๆก็บวกเลยนะคะ เรามาบวกเลยค่ะ ได้ แปด ได้ ศูนย์ ได้ หนึ่ง ได้ แปด ได้ สอง อ่า จากนั้นนะคะเด็กๆ เราดึงตัวเลขที่เราคูณได้เมื่อกี้ค่ะ ดึงมาให้หมดเลยนะคะ แล้วเรามาเติมจุดทศนิยมทีหลัง ทีนี้การนักเรียนสังเกตจุดทศนิยมว่าคำตอบจะมีทศนิยมกี่ตำแหน่ง นักเรียนมาดูที่โจทย์ ห้าจุดศูนย์สอง มีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สอง ตำแหน่งใช่ไหมคะ ศูนย์ สอง สอง ตำแหน่ง และ ห้าจุดสี่ มีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่งกับ หนึ่ง ตำแหน่งรวมกันค่ะ มีทั้งหมด สาม ตำแหน่ง เราจะได้คำตอบที่เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง นักเรียนนับจากหลักหน่วยด้านหลังขึ้นมาเลย สาม ตำแหน่งหรือ สาม ตัวนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม แล้วเติมจุดนะคะ ดังนั้นคำตอบคือ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งสองหนึ่งศูนย์แปด ตารางเมตร ค่ะ อ่า ทีนี้นักเรียนก็สามารถตอบเป็นตัวเลขไทยได้เลยนะคะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอให้จบแล้วคุณนักเรียนทำได้แน่นอนนะคะ เพราะมันไม่ยากเกินความสามารถ อย่าลืมว่าคิด อ่า คำนวณด้านข้างให้คุณครูด้วย ครูมีคะแนนให้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ